สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสาระการเมืองวันนี้เสนอคำว่าโครงสร้างความสัมพันธ์เชิงอำนาจ ท่านผู้ชมครับ ในระบบการเมืองนะครับ ผู้คนเนี่ย ยึดโยงกันอยู่ด้วยโครงสร้างความสัมพันธ์ทางอำนาจ ในครัวเรือนนี่เรายึดโยงอยู่ด้วยโครงสร้างความสัมพันธ์ของความเป็นสายเลือดความเป็นพ่อเป็นแม่เป็นลูกปู่ป้ายานาอา แต่ในระบบการเมืองเนี่ยโครงสร้างความสัมพันธ์ทางอำนาจที่ว่านี้มันยึดโยงอยู่ด้วย กฎหมาย อำนาจที่ว่าเนี่ยเป็นอำนาจทางกฎหมายอำนาจในครอบครัวเป็นอำนาจทางความเชื่อเป็นอำนาจทางสังคมเป็นอำนาจที่เกี่ยวข้องกับวัฒนธรรมอำนาจในทางการเมืองมีกฎหมายในตัวกฎหมายอันเนี้ยจะเป็นตัวกฎหมายจัดลำดับความสำคัญไว้ว่าใครมีสถานภาพอะไรมีบทบาทอะไรมีตำแหน่งอะไรมีกำหนดมาตรฐานกำหนดมีมาตรฐานกำหนดตำแหน่งเพื่อที่จะให้ทำงาน ดังนั้นคนที่อยู่ตำแหน่งนี้ก็จะมีมาตรฐานการทำงาน 1 2 3 4 5 แล้วก็จะต้องทำงานต่อกับอีกตำแหน่งหนึ่งอีกตำแหน่งหนึ่งก็มีมาตรฐาน 1 2 3 4 6 7 8 อันเนี้ยมันเป็นความสัมพันธ์ของโครงข่ายทางอำนาจ ว่าไปแล้วนะครับโครงข่ายความสัมพันธ์ทางอำนาจเนี่ยมีทั้งระดับปัจเจกดังที่ผมเรียนแล้ว แต่มันก็มีระดับองค์กรเช่นความสัมพันธ์ทางอำนาจระหว่างตำบลกับอำเภออำเภอกับจังหวัดจังหวัดกับกระทรวงมหาดไทย หรือว่าเกษตรตำบลกับเกษตรอำเภอเกษตรอำเภอกับนายอำเภอเกษตรอำเภอกับเกษตรจังหวัดเกษตรจังหวัดกับผู้ว่าราชการจังหวัดและกรมส่งเสริมการเกษตรอันนี้ผมยกตัวอย่าง เหล่านี้มันเป็นเครื่องยึดโยงให้เห็นถึงความสัมพันธ์ขององค์กร ต่อองค์กรนะครับในการจัดการ เพื่อที่จะนำเอานโยบายแปลงไปสู่การปฏิบัติ ตัวกลไกต่างๆที่อยู่ในโครงข่ายความสัมพันธ์ทางอำนาจไม่ว่าระดับองค์กรหรือไม่ว่าระดับปัจเจกเนี่ยจะต้องดำรงอยู่บนสถานภาพที่แตกต่างกัน อาจจะมีมากอาจจะมีน้อยไอ้ที่มีมากก็จะเป็นบังคับบัญชาไอ้มีน้อยก็เป็นผู้ใต้บังคับบัญชามีมากก็เป็นหน่วยงานระดับบนมีน้อยก็เป็นหน่วยงานระดับล่าง อบต.เป็นองค์กรแบบหนึ่งอำเภอเป็นแอกแบบหนึ่งอำเภอก็กำหนดมาตรฐาน กำกับอบต.ก็จะต้องเสนอ สิ่งที่เรียกกันว่าข้อบัญญัติให้กับอำเภอเพราะนี่เป็นโครงข่ายความสัมพันธ์ทางอำนาจถ้าไม่ทำแบบนี้ไม่ได้ผิดเพราะว่าโครงข่ายความสัมพันธ์ทางอำนาจอันนี้มันจึงถูกกำหนดกฎเกณฑ์ไว้อย่างชัดเจนและจะต้องปฏิบัติถ้าใครไม่ปฏิบัติผิดครับ ผิดกฎหมาย ออกไปจากบรรทัดฐานของโครงข่ายความสัมพันธ์ทางอำนาจเพราะงั้นสังคมการเมืองจะยึดโยงอยู่ได้เนี่ยนะครับนอกเหนือจากอำนาจสังคมแล้วก็คืออำนาจรัฐแล้วในอำนาจรัฐเนี่ยมีโครงข่ายความสำคัญที่ไม่เท่าเทียมกันและเป็นตัวที่ร้อยรัดทำให้การปฏิบัติงานทำให้สถานภาพมันแตกต่างและการปฏิบัติแตกต่างกันแต่ต้องยึดโยงเชื่อมโยงและรับผิดชอบซึ่งกันและกันครับนี่คือสาระการเมืองจากวลัยลักษณ์ครับ